ขออำนาจบารมีของเจ้าที่เจ้าทางตะปูเถาเจ้าบ้านดลบันดาลในพี่น้องชาวประคำ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสักคนละใบสองใบครับ เอาฟังเบิกฟ้าเบิกดินเบิกเจ้าที่เจ้าทาง เอาเวทนาหางเครื่องหัวจะมาโคมสายและก็ลมปางงามนะครับ ตรงนี้ผมจะปล่อยเป็นที่สำหรับ ท่านสจท่านนายกรับนะครับ